โค้ชเนี่ยพวกเนี้ยก็มาแต่หาเงินละสิกฎแรงดึงดูดบ้าบอจักรวาลอะไรบ้าบอไม่มีจริงหรอก เอ็น แอล พี อะไรกันกดจิต เพ้อที่สุดเลย
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะ ตรงปุ่มนะ เออช่อง YouTube Nuchchu .R นะคะ แล้วก็แฟนเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ ช่องทางอื่นก็ TikTok Instagram Nuchchu .R ไปติดตามกันเลย ไปกดกันนะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน ติดตามรับชมต่อจาก อี พี สอง ได้เลยนะคะ
ปรากฏว่าหมอก็ทำให้แค่นี้ ดังนั้นเราก็เลยเสื่อมศรัทธาไปแล้ว <laughs> เราก็เลยไม่หาหมออีกเลย เปลี่ยนเป็นไปเรียนสะกดจิตแทนนะ เออ เสียตังค์เยอะกว่าที่ไปหาหมอพวกนั้นอีกนะ เออ เราก็หาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง mindset ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องสะกดจิต เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูด เอ็น แอล พี ต่างๆนะคะ ก็เรียนมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องนึงที่ทำให้เราอะ หายจากโรคซึมเศร้าได้เลย แล้วหายจาก hypersomnia ด้วย หายจากการหลับในด้วย อืม แล้วมันง่ายนิดเดียว นุชบอก trick อย่างหนึ่งคือ นุชอะเปิดสมอง ลองเปิดรับดูว่าไอ้กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรนะ ความเชื่อมันคืออะไรนะ แล้วก็ เอ็น แอล พี คืออะไรนะ เราก็ลองฟังฟังฟังเขานะ อืม แล้วที่เรียนฟรีก็มีเยอะนะคะ ที่เรียนเสียตังค์ก็เยอะ ใครอยากลัด ใครอยากเร็วก็เสียตังค์นิดนึงนะ ก็ไม่ต้องไปนั่งงมหาเอาเอง เนี่ยแหละก็เป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้นุชแบบมาถึงตรงนี้ ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็นอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่ามันมี growth mindset ไงที่เราเปิดรับเปิดกว้าง ให้เราได้รับรู้ถึง ความคิดแนวคิดหรือว่าความลับต่างๆที่มันมีอยู่นะ เออ ดังนั้นบางคนที่แบบว่ามาถึงแล้วแบบกฎแรงดึงดูด บ้าบอ จักรวาลอะไรบ้าบอ ไม่มีจริงหรอก อะไรเงี้ย เออ แบบเพ้อเจ้ออะไรกัน เออ สะกดจิต เพ้อที่สุดเลย อะไรเงี้ย เออ เอ็น แอล พี อะไรกันแบบว่าโค้ชเนี่ย พวกเนี้ยก็มาแต่หาเงินละสิ อะไรเงี้ย บางทีมันไม่ใช่แค่นั้นไง เออ เราอะคิดแล้วคิดอีกนะ กว่าจะมาเป็นโค้ชหรืออะไรแบบนี้นะ จริงๆมันมีคน confirm กับเราเยอะมากที่ว่าเพื่อนแบบ มาปรึกษาเพื่อนให้ช่วยแกะให้ว่าเป็นอะไรเกิดจากอะไร แล้วเราอะเห็น หลายๆคนว่ามีปัญหาเพราะอะไร เพราะคุณคิดแบบเนี้ย ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดคุณแค่นิดเดียวนะ คุณ ไปไกลเลยอะ คุณหายเลยอะ เออ แล้วนุชอะรู้สึกว่าการที่นุชอะมาได้ระดับนี้ หรือว่าไปไกลได้อย่างนี้ หรือว่าการที่นุชเข้าไปในทำงานในที่หนึ่งเนี่ย แล้วอยู่ดีๆอะ นุชอะ ไปไกลกว่าคนอื่น ซึ่ง ทำไมอะ นุชก็งงกับตัวเองนะ ว่าเป็นโชคชะตาเหรอ เป็นอะไรของเราเหรอ เปล่า เปล่าเลย คุณรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก mindset เราที่เราไม่เหมือนคนอื่น มันเกิดจากความคิด ความฉลาดของเราที่เราไม่เหมือนคนอื่น มันจะมีข้อดี มันมีปัจเจก มีเอกลักษณ์ของเราเองที่มันไม่เหมือนคนอื่นแล้ว เจ้าของบริษัทเห็น แล้วคนอื่นเห็น แล้วคนที่ต้องการความสามารถของเราแบบเนี้ยไปใช้งานเนี่ยเขาเห็น อืม ดังนั้นน่ะเขาก็เลยให้เราอ่ะไปได้ไกลกว่าคนอื่น เพราะเราอ่ะมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญเลยที่นุชอยากจะมาแชร์ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีทัศนคติความคิด อีกอย่างหนึ่งที่นุชเรียกคือตรรกะนะคะ ให้มันอยู่ในที่แบบถูกต้องอ่ะ ให้คิดในแบบที่ถูกต้องก่อนนะ เออ เพราะบางคนมีความเชื่อผิดๆ บางคนมี mindset ที่ผิดๆ อืม บางทีมันไม่ได้เกิดจากเราเข้าใจทุกคนนะคะว่าบางคนที่มี mindset ผิดๆอ่ะ บางทีเกิดจากการเลี้ยงดู เกิดจากสังคมรอบข้าง หรือเกิดจากปมด้อยของตัวเองบางอย่างทำให้มี mindset แบบนั้น อืม ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสำคัญไง เออ ดังนั้นเวลาเราแกะใครหรือว่าเราเจอใครที่แบบว่ามี mindset ที่แบบไหนแบบไหนอ่ะ เราเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะที่เคยทำงานร่ำรวยประสบความสำเร็จทางการงานมากเลย ขายของเก่งมาก ลูกค้ารักเขาอะไรแบบนี้นะ แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะ เขาจัดการบริหารเรื่องบัญชีไม่ไม่เก่ง ไม่ถูกต้องนะคะ บริหารไม่ดี ล้มไม่เป็นท่าเลย เออ เป็นไปได้ไง คนเคยมีเงินอยู่ดีๆล้ม แล้วคราวนี้ลุกไม่ได้เลย ลุกไม่ได้กลับมารวยไม่ได้ แล้วล้ม ยิ่งล้ม ยิ่งจมเลย อืม ซึ่งแบบอะไรอ่ะ เออ คนมันเคยประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่สามารถกลับไปประสบความสำเร็จได้แล้วหรอ เราก็เลยมานั่งสัมภาษณ์เขา พอสัมภาษณ์ พอคุยไปคุยมา เรารู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร mindset เขานั่นเอง mindset เขาเนี่ย พอถามแล้วเนี่ย คำตอบเขาบอกว่า พี่ไม่สามารถแบบว่า พี่ผิดเองนั่นแหละ แล้วก็ทับถมตัวเองไปเรื่อยๆนะ พี่อะ เออ แบบทำให้ครอบครัวมีปัญหา ทำให้ลูกลำบาก ทำให้เมียลำบาก เนี่ย เพราะว่าพี่ไม่มีเงิน เพราะว่าพี่อย่างนั้น เพราะว่าพี่อย่างนี้ แล้วพี่ก็กินเหล้า กินเหล้า แล้ว แล้วก็กินทุกวัน แล้วก็ แล้วก็บ่นแต่เรื่องเดิมๆเนี่ยวนเวียนไปวนเวียนมา เราก็เลยแบบว่าเหมือนแนะนำบางอย่างไปที่เราเห็นว่า ถ้าเขาเปลี่ยนความคิดแค่นิดเดียวตรงนี้นะ เออ มันก็จะเปลี่ยน หนึ่งอ่ะ เขาต้องเลิกทับถมตัวเองก่อนนะคะ ปัญหาอยู่ตรงไหนรู้ไหม ความเชื่อทัศนคติของเขาอ่ะ มันไม่เปิดรับแล้วไง แต่เราอ่ะแนะนำเขาไปแล้วนะ แต่มันไม่สามารถแบบว่าจะเปลี่ยนได้อ่ะ เข้าใจปะ เพราะว่าเขาเชื่อ ว่าเขาอ่ะ ไม่สามารถจะ โตขึ้นมาได้ใหม่ หรือจะประสบความสำเร็จได้ใหม่ นั่นเองจริงๆนะ จากการที่เราถามนะ เพราะเราแนะนำไปแล้ว พี่ทำไมคิดอย่างนี้ล่ะ ถ้าพี่ลองเปลี่ยนเป็นคิดแบบนี้สิว่าพี่เองอ่ะเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว พี่เองเคยรวยมาแล้ว การที่พี่จะกลับไปรวยอีกรอบนึงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วมันสามารถทำได้ เออ พี่อ่ะไม่มีทางทำได้แล้วแหละ ตอนเนี้ย คือพี่แบบ เฮ้อ ถ้าพูดอย่างนี้คือนี่ไง คนที่มี fixed mindset ใช่ไหม เออ เราเลยไม่ยุ่งต่อไง เพราะว่า เขาฟิกแล้วอ่ะ เขามีความเชื่อแบบนั้นว่าเขาจะต้องจมอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเขาก็จะได้แบบนั้น นั่นเองนะคะ อืม เนี่ย บางทีเราก็รู้สึกเสียดายว่าแบบ อืม ทำไมคิดแบบนี้ล่ะ ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะไม่ไอ้นี่นะ แต่เราชอบนั่งคุยกับคนอื่น เราอยากรู้ว่าเขาอะมีความคิดยังไง ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น เขาคิดยังไง ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนน้องอีกคนนึงเนี่ย เขาก็จะมีความคิดอีกแบบนึง ดังนั้นพอเรามานั่งกลุ่มกันเนี่ย เราจะชอบคุยเรื่องว่าแบบ ใครมีความคิดยังไง แล้วเราก็อยากแบบว่าทำให้งานอะมันง่ายขึ้น อยากให้สังคมการทำงานมันโอเคอะ เออ แล้วเราจะเป็นคนเดียวที่แบบจะชอบแบบว่าแปลกแยกในกลุ่ม ของเซลล์ด้วยกันอย่างเงี้ย เออ เราจะแปลกแยกมาก มีเงินเดือนค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นแบบเนี้ยนะ เพราะว่าทาง เจ้าของเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาเห็น ความต่างตรงนี้ อืม ดังนั้นเราก็เลย เราไม่ใช่คนประจบอยู่แล้ว เราไม่ใช่คนที่มานั่งแบบว่า ต้องอย่างนั้นอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราออกด้วยนะ เพราะว่าตอนหลังเนี่ย เหมือนบริษัทอะ เขามี mindset เปลี่ยนไปละ เขามีความเชื่อที่เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งด้วย ดังนั้นน่ะ พวกความเชื่อเนี่ย เราจะไม่เข้าไปยุ่งมาก เราจะลองถาม เราจะลองถามก่อนว่าเขายังมีความเชื่อแบบไหน เขายังคิดแบบไหน ถ้าเขาคิดแบบนี้ หรือว่าเขาเปลี่ยนเป็นคนอื่นไปแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วเนี่ย เราจะ ไม่เข้าไปยุ่งเลย ใครที่มี fixed mindset แบบเนี้ย เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปเปลี่ยน หรือไม่สอนอะไรเพิ่ม เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับคนนั้น แล้วมันเวลาเราสอนไปเนี่ย แล้วเขาไม่ทำ หรือว่าเวลาเราสอนไปเนี่ย แล้วเราไม่เห็นเขาดีขึ้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกแย่ลงด้วยไง ดังนั้นเราจะไม่เริ่มทำอะไรที่มันทำให้มันมีปัญหากับตัวเราด้วย แล้วก็เขาเองเขาก็ไม่ได้แบบ คือมันไม่ได้อะไรทั้งสองฝ่ายอะ มันไม่วินวินอะ อืม มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะทำนั่นเองนะคะ เนี่ยก็เป็นเรื่องของ Fixed Mindset กับ Growth Mindset นะ เออ คนที่ Growth Mindset ก็จะพัฒนาได้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มานั่งคุยกันอย่างเงี้ย ก็คือเราชอบแบบเหมือน บางทีเราจะชอบเป็นแกนนำไง <laughs> อย่างบางทีอะเรารู้ว่าบริษัทอะทำแบบนี้ เช่นเก็บเงินค่าของที่สต็อก หรือเก็บเงินค่าของที่นำไปเทสกับลูกค้าแล้วมันหายอะไรแบบเนี้ย อืม เรารู้ว่าต้นตอมันมาจากไหน มันเกิดจากอะไร มันไม่ใช่ความผิดของพวกเซลล์เลย เออ แต่ว่าเซลล์อะโดนเก็บเงินอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมีความคิดว่า เฮ้ย คือถ้าเก็บเงินของ test เราแบบเนี้ย เราเปิดบริษัทเองหรือว่าเราลงทุนเองดีกว่าไหม เราจะมีบริษัทไปเพื่ออะไรอะ แล้วก็เราทำงานอะ คือยอดทุกอย่างอะ เราหามาให้บริษัทไง อย่างคนรับผิดชอบอย่างเราเนี่ย เรารู้สึกว่าการที่เราโดนหักเงิน มันจะเป็นการทำโทษ เราทำให้เรารู้สึกผิด อย่างสมมติว่าเราโดนพ่อตีแม่ตีใช่ไหม เราจะต้องมีเหตุผลว่าเราเป็นเด็กดื้ออะ เราถึงโดนตีอะ ใช่ป่ะ หรือว่าเราจะต้องแบบว่าไปขโมยของมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออ ไปขโมยของมาแม่ก็เลยต้องตีว่าเนี่ยต้องสอนนะว่าคุณอะทำผิดคุณจะต้องถูกทำโทษอย่างเงี้ย เพื่อวันหลังคุณจะได้ไม่ทำอีก แต่การที่แบบสมมติว่าเราอะทำงานอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างในบริษัทเนี่ย แล้วเราอะโดนทำโทษโดยการถูกหักเงินอะ เออ ดังนั้นอะเราอยากรู้มากว่าเราผิดตรงไหน ถ้าเรา เรา เราใน ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ผิดเลยอะ เออ เรารับผิดชอบทุกอย่าง เราทำทุกอย่าง แต่ว่าลูกค้าทำของหายแบบเนี้ย เออ แล้วการที่เราหยิบของหรือว่าการที่เราเบิกของเพื่อไปทำการเทสเนี่ย เพื่อหายอดขายที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้น แต่เราอะไม่สามารถควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราคุม เราอะเป็นคนรับผิดชอบมากคนนึงนะ อย่างที่บอก เราคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการนำเอกสารให้ลูกค้าเซ็น หรือว่าคอยเฝ้า หรือว่าคอยบอกลูกค้าว่าให้เก็บให้ดีนะคะ ขอมีซากด้วย ขออย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมันหายขึ้นมาเนี่ย ลูกค้าเองก็ไม่ได้ตั้งใจ เราเองเราก็แบบ ไม่รู้จะด้วยวิธีไหนแล้วอะ เออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เราโดนเก็บเงิน อืม แล้วเราต้องไปเก็บเงินกับลูกค้าเหรอ ซึ่งเราเก็บเงินกับลูกค้าไม่ได้อยู่แล้ว เราเอาของไปให้ลูกค้าเทสฟรีอะ อืม มันจะมีลูกค้าแค่บางคนที่น่ารักที่รู้สึกว่า เออ เขารับผิดชอบว่า เออ พี่ทำของหายอะ เออ เดี๋ยวพี่ช่วยซื้อนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่อะ เราก็ไม่กล้าเก็บเงินเขาป่ะ เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้ตั้งใจ แล้วมันก็หาย ใช่ไหม เออ เนี่ยแหละจะเป็นเหตุผลว่าเรารู้สึกว่าการที่คนทำงานจริงๆอะ แล้วคนที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยจะมาโดนเก็บเงินอะ มันไม่ถูกต้อง เออ ดังนั้นเราก็เลยเป็นแกนนำกับเพื่อนๆว่าแกห้ามยอมรับกฎแบบนี้เด็ดขาดนะ เออ ทำไมถึงยอมรับกันด้วยตรรกะที่คิดอะไรยังไงกัน อืม ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อระยะยาวอยู่แล้ว อืม ดังนั้นเราอ่ะมองว่าถ้าออกกฎนี้ขึ้นมา ดังนั้นเพื่อนๆอ่ะ ถ้ายอมรับกันส่วนใหญ่ แต่ว่าเราจะอธิบายด้วยเหตุผลก่อน อืม ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็คือโอเค แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยแล้วก็เราก็จะยืนการในแบบของเราอ่ะ เพราะเราไม่อยากให้จิตใต้สำนึกของเรา ทัศนคติของเรา ความเชื่อของเราที่เรารู้สึกว่าตรรกะเราดีอยู่แล้ว mindset ของเราไม่ได้ทำลายใคร แล้วก็อยู่ในหลักที่ถูกต้อง เออ เราก็จะยังยืนการของเรานะ แม้เพื่อนทุกคนจะรู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรหักเงินไปอะไรแบบเนี้ย การที่ทำแบบนั้นมันเสียตรงไหนรู้ไหม มันทำให้จิตคุณอะมีปัญหา เออ ทำให้จิตใต้สำนึกคุณงง ทำให้ mindset คุณอะเปลี่ยน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนไม่เป็นไรอะ มีคนทอนเงินคุณผิดอะ ก็ไม่เป็นไร คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าทอนเงินคุณผิดมาสิบบาทอย่างเงี้ย คุณบอกไม่เป็นไรปะล่ะ เออ เออ ถ้าคุณบอกไม่เป็นไร คุณก็ยอมรับสิบบาทไป แล้วผลร้ายมันจะเกิดอะไรอีกรู้ไหม มันก็จะมีคนทำแบบนี้กับคุณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่า
กำลังฟังเพลินๆเลยนะคะทุกคน ฝากติดตามรับชมต่อใน อี พี สี่ นะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งตอง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ